สวัสดีค่ะ คลิปนี้กี้มาแจ้งข่าวด่วนสำหรับผู้ที่จะยืนยันตัวตนโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วยืนยันไม่ได้กดยังไงก็กดไม่ได้เป็นร้อยครั้ง คลิปนี้มีคำตอบค่ะว่าเป็นเพราะอะไรไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย เอาละค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับโครงการเราชนะ แล้วมันขึ้นว่าขออภัยค่ะ ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลัง ก็ไม่ต้องกดให้เสียเวลาค่ะ กรุงไทยแคร์ได้ชี้แจงดังต่อไปนี้นะคะ เนื่องจากขณะนี้มีผู้ยืนยันตัวตนโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบให้ระบบหน่วง ธนาคารจึงขอปิดระบบการยืนยันตัวตนเป็นการชั่วคราว เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานธุรกรรมการเงิน และโครงการภาครัฐต่างๆ โดยจะแจ้งเวลากลับมาเปิดให้บริการยืนยันตัวตนอีกครั้ง ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ หากกี้ได้รับข่าวสารว่าเปิดให้ยืนยันตัวตนเมื่อไหร่ จะรีบมาทำคลิปแจ้งข่าวเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำแล้วนะ หยุดก่อนรอจนกว่าเขาจะเปิดใหม่จ้า ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย